สวัสดีครับ มาพบกับโรเบตสายเถื่อนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มามอบรถใหม่นะครับซูมไลออนนะครับสามสิบห้าตันครับรถใหม่ ครับ ที่นี่ก็ สกลนะครับ สกลนครนะครับ นี่เรามาดูนะครับ หลังลงเทรลเลอร์นะครับ นี่ก็กำลังขึ้นลงนะครับ
มามามาเลยลงมาเลย
นี่ลงง่ายนะครับ หางกว้างครับสะพานใหญ่ นี่ก็เป็นรถใหม่นะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ ที่เรา ส่งให้ลูกค้านะครับ อันนี้ขึ้นลงสบายนะครับ
เขียวพอดีเลย
ก็ลงสู่เทรลเลอร์นะครับ เลิกลูกค้าวันพรุ่งนี้เช้านะครับ แต่วันนี้เทรลเลอร์มาถึงก่อนก็จัดการลงเลยนะครับ ตัวนี้เป็น อ่าตัวสามสิบห้าตันนะครับ ไปนะครับวันนี้ รถใหม่สวยๆนะครับคันนี้น้ำหนักออยู่ไม่เกินสามสิบตันนะครับคันนี้ เล็กนิดเดียวนะครับ น้ำหนักไม่เยอะนะครับคันนี้ขนสบายนะครับ น้ำหนักรวมมาสี่สิบแปดตันนะครับ สนใจขนย้ายก็ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์นะครับ สวัสดีครับ